สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาเจอกันอีกแล้วครับ กลับมาเจออย่างนี้เช่นเคยนะครับ ก็มี Plugin ดีๆสคริปต์ดีๆของ After Effects มานำเสนอเพื่อนๆอีกแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ใครที่มีความรู้สึกว่าเวลาเรา parent โมเดลแล้วมีความรู้สึกว่ามันยุ่งยากวุ่นวายนะ สคริปต์วันนี้นะครับ เข้ามาตอบโจทย์เพื่อนๆได้แน่นอนนะสคริปต์วันนี้มีชื่อว่า Sticky Web นะครับ Sticky Web เนี่ยเอาเข้ามาช่วยในการ parent งานของเราให้มีความง่ายมากขึ้น นะครับ มันจะทำยังไง เดี๋ยวเราลองไปดูนะ สคริปต์วันนี้ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเหมือนเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ เราก็จะมาเข้าสู่ตัวของการสอนวันนี้นะครับ ก็วันนี้ก็คือตัวสคริปต์ที่ชื่อว่า Sticky Web นะครับ ก่อนที่เราจะทำเรื่องเกี่ยวกับ Sticky Web เราจะต้องไปเตรียม footage งานเราก่อนนะครับ ในที่นี้ผมเตรียม footage ใน Photoshop นะครับ แล้วก็ แบ่ง layer นะครับ นี่ อันนี้คือ layer นะครับ เราจะแบ่ง layer ตาม ชื่อของเรานะครับ อย่างเช่นนี่คือส่วนหัว ส่วนปลายขา ส่วนขา ส่วนแขน ส่วนตัว ส่วนอะไร แล้วก็แบ่ง ไปตามเซตนะครับ อย่างเช่นนี้นะครับเห็นไหมผมก็จะแบ่งเป็นชิ้นๆนะครับ นี่อันนี้มันก็จะเป็นชิ้นๆอย่างนี้นะครับ เพื่อเราจะได้ไป animate เป็นชิ้นๆของเรานะครับ โดยการใช้เจ้าตัว Sticky Web ในการ Parent นะครับ ก็คือการลิงก์ในส่วนต่างๆนะครับ พอเราได้ไฟล์อย่างนี้แล้วปุ๊บเราก็เซฟไปนะครับ เราก็ไปเปิด After Effects ขึ้นมานะครับ พอเราเปิด After Effects ขึ้นมานะครับ ก็ให้เรียกไฟล์นะครับที่เราเซฟผมเซฟชื่อไว้ว่า demo นะครับ ผมก็ import เข้ามานะครับ การ import เข้ามาผมก็แนะนำนะครับ มันจะมี import แบบ footage นะครับ แบบ composition นะครับ แล้วก็แบบ composition แบบ layer style นะครับ ให้เอาเป็นแบบที่2นะครับ เป็นแบบ composition นะครับ พอเราเอาเข้ามานะครับ เขาก็จะจัดการเรียกว่า เรียง นะครับ เรียงเหมือนตามใน Photoshop ที่เราเรียงเลยนะครับ เขาก็จะเรียงตามอย่างนี้เหมือนที่ผมเรียง ใน Photoshop เป๊ะๆเลยนะครับ ก็จะทำให้เราไม่ต้องมานั่งจัดเรียงเอง นะ วิธีการเอาเข้าแบบ Composition จะทำให้เราทำงานง่ายนะครับ คราวนี้ เราจะมาจัดการ ตัว Footage ของเราหรือตัวโมเดลของเราก่อนนะ ตอนนี้ปัญหาก็คือว่าถ้าเผื่อเราคลิก นะครับไปที่ส่วนหัวของเรานะครับ สมมุติเราโชว์แต่หัวนะครับ จะให้สังเกตได้ว่า ผมเคลียร์อันนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ จะสังเกตได้ว่าไอตัว เหมือนกับ ตัวงานของเราเนี่ยมันจะไป มีทั้งหมดของหน้างานเรานะจริงๆเราอยากได้ให้มันแบบเหมือนคอมแค่เฉพาะหัว นะครับ วิธีการนะครับ ผมก็จะใช้ สคริปต์อีกตัวหนึ่งเข้าช่วยนะ ก็คือตัว Auto Crop ที่ผมเคยแนะนำหรือเคยสอนไป ก่อนหน้านู้นแล้วนะครับก็ลองไปย้อนตามดูได้นะชื่อว่า Auto Crop เนี่ยเอามาช่วยในงานเรา อย่างเช่นวันนี้นะครับผมจะกด Ctrl Shift C นะครับ แล้วก็ P comp ไปเลยนะครับ P comp อย่างนี้นะครับ มันจะเป็น P comp แล้วเราก็กด Auto Crop นะครับ คราวนี้เขาจะเหลือแต่เฉพาะ ในส่วนของ หัวของเราแล้วนะครับมันจะไม่เหมือนกับ ตัวอย่างนี้นะครับถ้าเผื่อผมคลิก ในส่วนอื่นมันก็จะแบบเหมือนฟูลเต็มหน้างานนะ ไอตัว Control Shift C นี่มาจากไหนนะครับก็มาจากในส่วนของ Pre-composition นะครับในส่วนของ Layer นะครับแล้วมันจะมี Pre-compose นะครับControl Shift C นะครับตัวนี้นะครับ ผมก็กด Control Shift C ไปเลย นะครับไล่ทำไปทุกอันนะครับ ปึ๊บแล้วก็ Auto Crop นะครับ หลังจากที่เรา pre-compose เห็นไหมครับ พอเรา pre-compose แล้วนะครับมันก็จะแยกเป็นชิ้นๆเฉพาะในส่วนของ ในตัว ที่เราทำงานนะ มันก็จะไม่แบบเหมือนเป็นทั้งหน้าเวลาเราเลือกนะมันก็จะแบบเหมือน select เฉพาะตรงส่วนนี้ นะครับ โอเค คราวนี้ขั้นตอนต่อมานะครับ ก่อนที่เราจะ ทำการเขาเรียกว่า เข้าไปสู่ตัวไอ้ Sticky Web นะผมแนะนำให้เรา set anchor point เพื่อจะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นด้วยนะในการ parent อย่างเช่นส่วนหัว นะครับanchor point มันอยู่ตรงนี้นะครับผมอยากให้ anchor point มันอยู่ตรงใต้คางอะไรตรงนี้นะครับ ผมก็มีสคริปต์อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่านี่นะครับตัว show ตัว shape นะครับ แล้วก็ set anchor point นะครับเห็นไหม anchor point ก็จะอยู่ตรงคางตรงนี้นะครับ อันนี้ ปลายขาขวานะครับ อันนี้จะอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วผมก็ set anchor point นะครับ ส่วนนี้นะครับ ก็ควร anchor point ก็ควรจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ set anchor point ส่วนนี้ก็เหมือนกันนะครับก็เซต ก็เซตไปก่อนนะครับ จุด center แล้วก็ให้อยู่ center นะครับแล้วก็เลือก center นี้ ตัวก็ set center นะครับ มือก็ควรจะอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ปลายด้านนี้นะครับก็เซตไป โอเคคราวนี้เราเซต anchor point ทั้งหมดแล้วนะครับ คราวนี้เราจะมาใช้ตัวเจ้า Sticky Web กันนะครับเพจของเราวันนี้นะครับให้เราไปที่ ตัว Windows ของเรานะครับ แล้วเขาจะมีคำว่า Sticky Web นะครับตัวนี้ พอเราเปิดขึ้นมานะครับตัว Sticky Web ก็จะมีหน้าตา แค่นี้เองนะครับมีแค่2ไอคอน นะ วิธีการใช้ Sticky Web หลังจากที่เราเซต ขั้นตอนตามที่ผมเซตแล้วนะครับ เราแค่ select เลือกนะครับแล้วก็กดเหมือนรูปใยแมงมุมตัวนี้เลย เห็นไหมครับเขาก็จะเซตเรียบร้อยแล้วเขาเซตให้เราหมดแล้วนะครับ แต่ว่าคราวนี้เราสามารถมา adjust หรือมาปรับแต่ง ให้มันตรง จุดเนี่ยให้มันตรงตามที่เราต้องการนะ เพราะว่าบางตำแหน่งเนี่ยเราอาจจะไม่ได้อยากได้แบบนี้นะอย่างเช่น ส่วนนี้นะครับ ให้เราไปที่ตัวรูปดาวตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ สามารถจับขยับได้นะครับ เราก็มา ทำการปรับแต่ง นะครับ อีกสักนิดสักหน่อยนะครับ อันนี้ก็อยู่ตรงสะดืออะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็อยู่ตรงปลายเท้าอย่างนี้นะครับ พอเราเซตได้อย่างนี้แล้วนะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือเป็นการใช้ปากกา บอกวิธีการลิงก์ให้มันนะครับก็คือ เราไปที่ตัว Sticky Web ตัวบนนะครับ แล้วเราใช้ปากกา นะครับ ในการบอกว่าอะไรควรจะลิงก์ไปทางไหนนะครับ อย่างเช่น ส่วน ตรงนี้นะครับ เราควรจะ ลิงก์ ไปในส่วนนี้ ส่วนนี้ ส่วนนี้ แล้วก็ส่วนนี้ นะครับ แล้วเราก็ ไป เซตในส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็คือ เราก็จะบอกว่า อันนี้ อันนี้ ลิงก์ไปนี่ ลิงก์ไปนี่ แล้วก็ลิงก์มานี่นะครับ ก็คือเหมือน ลิงก์ตัวนะครับ ให้มันลิงก์ไปตามเส้นที่เราต้องการบอก นะครับ แล้วก็ ลากส่วนหัวด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ส่วนหัวนะครับ เราก็จะมีส่วนแขนซ้ายแขนขวาแล้วก็ส่วนหัวแล้วนะครับ ต่อมาเราก็จะเป็น ส่วน ลากลงมาที่ขานะครับ แล้วก็ บอกว่า ส่วนนี้มานี่ มานี่ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ เราก็จะมา ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ นะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ การบอกว่าอะไรควรจะลิงก์ไปกับส่วนไหนนะครับ เราจะทำยังไงนะครับ ก็คือเราแค่กด ตัว ใยแมงมุมตัวนี้นะครับ แล้วเราก็ เปิดเลยปุ๊บแน่ ที่เหลือนะครับ เห็นไหมครับ เขาจะ parent จัดการเราให้เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ ตอนแรกเนี่ยมันจะไม่มีการ parent นะ แต่ตอนนี้ parent เซตให้แล้วนะครับ ก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นนะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้ เห็นไหมครับ สมมติตัว นะครับเห็นไหม ครับ เห็นไหมครับ ก็เป็นการ parent แบบง่ายๆเลยนะ เราแค่ ทำขั้นตอนนะครับ ตามที่ผมทำเมื่อกี้มันก็จะเป็นการ มา parent แล้ว ซึ่งปกติเนี่ย ถ้าเราจะมา parent หรือมาลิงก์เนี่ย บางทีเราจะงงนะ ถ้ามันเยอะขนาดนี้ แต่ถ้าเราใช้ path เขียนบอกว่าอะไรไปไหนอะไรไปไหนเนี่ย แบบเมื่อกี้ มันก็จะ เรียกว่า parent หรือ link แบบง่ายๆเลย Sticky Web ก็เข้ามาตอบโจทย์เรื่องของตัวนี้นะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆสคริปต์วันนี้ใช้งานง่ายเหมือนที่ผมเคยสอนเช่นเคยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามผมก็ขอฝากติดตามแล้วก็ Subscribe ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการที่จะทำchannel ดีๆแบบนี้ ต่อไปนะครับ ก็ยังมีสคริปต์มี Plugin ที่น่าสนใจอีกเยอะแยะเลยนะ แล้วเดี๋ยวผมก็จะมานำเสนออีกในตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ